มาก็ปล่อยกุ้งพ่อใหญ่แอเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยกุ้งบ่าวแอจ้ามือนี่มามามา มาปล่อยกุ้งซอยเพิ่น อืม ปล่อยลงบ่อนี่พี่น้องเอ้ย มาไปปล่อยกุ้งซอยเรา ไปตาเอปล่อยกุ้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตาเอปล่อยกุ้งอีกแล้วตาเอปล่อยกุ้งอีกแล้ว
ลงเป็ดเลย เขาบวชได้
อืม กุ้งเนาะค่ะพี่น้อง
สองแสนแหละ
น่าจะประมาณนั้น
สองแสนสองแหละ นั่นน่ะ
ปล่อยลงบ่อนี้ค่ะปล่อยลงบ่อนี้แม่น้องโบตกลงนี่คือสิคักเนาะพี่น้องเนาะว่ายอยู่นี่แล้วบ่านี้ ตกลงนี่ก็ว่ายนี่นะ ปล่อยกุ้งตาแอค่ะปล่อยกุ้งตาแอนี่ เป็นไงล่ะคะเป็นไงคะ เออปิ๊กตัวตัดของกันเห็นยัง เออเบิ่งกุ้งพี่น้อง
เกือบไม่รอดนะมุด สูงไง
เบิ่งนี่ค่ะ อ่ะคือตายมากก็มีบ่นี่
อ่าแล้วเบียร์ไปไปไหนอ่ะ
ฮะ
ต้องรอเขารอคน
แม่ในปิ๊กมันตายบ่ปิ๊ก
ไหน
เนี่ยขาวเนี่ย
กี่หลายคาบมันนี่
นี่นะ
คาบมัน
โอ้ยดีใจแล้วแต่เอได้ปล่อยกุ้งแล้วค่ะ กุ้งของไอ้ ถือว่าใหญ่อยู่บ่กุ้ง
นี่นี่นี่ใหญ่ตัวนี้
นี่ใหญ่นี่นี่ถังนี่
อยู่นี่
อืมโปรดเอามาลงเถอะแม่
ตายข่าวลายแท้นี่
ไม่ใช่คาบมัน
ครับ
แม่คาบกุ้ง
ตั้งคาบตั้งตายเนี่ย
ตายด้วย
ไหน
เนี่ยตาย
ตายขาวๆนะตาย
ตาย
ลอกคาบแล้วตายไง
อืม
แบบนี้แหละสูตรที่แล้วนะ
นะ
เดือนกว่าแล้วยังตีดเดียวด้วยนะมีโต
เนี่ยเดือนฝ่าแล้วเดือน
ให้คนบนรถนะงัดตูด
แน่ใจนะ
เอายัง
ไม่ใช่เดี๋ยวผมค่อยรับถังเปล่าลงมา
นี่คือการ
ลงฝั่งนู้นแล้วกันถังเปล่า
นี่คือการปล่อยกุ้งนะคะ
มามา
อืม หนึ่งถังผ่านไปค่ะ
แน่ใจแล้วมาจุดถูกได้
โอ้ยพี่เขาอยู่โรงงานอยู่ไอ้บริษัทแล้วจะไม่ไม่ไหวได้ยังไง ดูถูกพี่เขาซะแล้วนั่นเห็นไหมนั่น
พร้อมกันแค่นั้นนะ
แต่บ่อนั่นจะปล่อยน้ำจริงเนี่ย
ฮะ
น้ำ
เข้าไม่ได้เหรอ
ขึ้นไม่ได้หรอก
เอาหนักอีกแล้วเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้ยกสบายหน่อยไงปล่อยน้ำทิ้งไม่เป็นไร
เหรอ เออ
รถน้ำมันง่ายอ่ะ
รถน้ำ
รดน้ำมันง่าย
เอา เอาฮุบ
รถไม่เลิกอีก
เออ
สามถังผ่านไป สามถังผ่านไปค่ะพี่น้อง
เอา
โอ้
ค่อยๆแต่คนนี้
ตาแตกเลย
ไม่เป็นไรประกันรับ
ทำไรเข้าของอีก <laughs>
ไอ้แตกไม่โดนกระแทกนี้ เอา
ฮุบ
อ่ะอึ๊บ อืม
ไอ้บริษัท
นี่เลยได้ ล้างไว้นี่ได้
รับผิดชอบให้
บริษัทรับผิดชอบอ่ะ
โดนที่ไหนเนี่ย โดนรับแก๊กไปแล้ว เออแต่ไปข้างนี้ ตอนเดียวมีพื้นที่เยอะ เออแคปเนี่ยโหพื้นที่น้อยมาก
สี่ถังผ่านไปแล้วนะพี่น้องหาอีกเหลือถังเดียว
ฮุบ
อืม
ไอหัวทรายนี่ใส่ถังเลยไหม
เร็ว
ใส่ถังว่ะ
กองกองไปเลย
ถังที่หก
ง่ายเลยก็ใส่
ถังสุดท้ายอ้าวไม่ใช่สุดท้ายนี่แปดถังเหรอ
ไม่ต้องไปเปิดเอา
แปดดิ
อ๋อเหรอ
อ๋อไม่ต้องไปเปิดเอาอีก
สองแสนก็ต้องแปดดิ
เออ
อ๋อแปดถัง
สองบกมาแสนเดียว
อืม หกถังหกถัง
เอาฮุบ
ถังที่หกค่ะ
เฮ้ย
อะไร พูดให้ตกใจ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่คือวะ
อ่าพูดให้ตกใจอีกแล้วนี่
โอ้ตัวใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นวะ
<laughs>
เอาฮุบไม่
ปิดไปป่ะเนี่ย
แต่
ฮะ
ปิดปิดป่ะ
หงายหงายอย่างนั้นแหละหงาย
หายอย่างนี้นะ
เออหงายอย่างนั้นแหละ
หายอย่างผมไปนะ
ใช่ใช่
กลับไปเรื่อย
เจ็ดแล้วถังสุดท้ายถังสุดท้ายปล่อยไวนะพี่น้องแต่เวลาเลี้ยงนานก็จะได้จับ
ใช่
<laughs> เวลามาปล่อยปล่อยไวค่ะพี่น้องเอ้ย เวลาเลี้ยงนานก็จะได้จับสามสี่เดือนเนาะค่ะเนาะ อึ๊บ อือหือ สามคนช่วยกัน
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอ่า
ใส่ลากก็ใส่
ไอ้คนลากบ่ เออผู้ดีเลยกันระวังหน่อยกันนี่
เอาลงมาก่อนพี่
เอาไว้ช่วยจุ
ฮึ
อ่ะโดนอีกละ ตกใจอยู่เรื่อย
ตกใจอยู่เรื่อย
ตัวใหญ่ไหมดูดิดูดิ
โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวตามไปตรงไหนอ่ะ
เข้าป่ายางเลยเข้าป่า
อ๋อเข้าป่ายางนะโอเค
เลยเข้าไป
อ่า อ่า แต่เที่ยวแล้วมาลงอยู่ป่ายาง
เดี๋ยวกุ้งบ่าวแอ
อ๋อ
ปล่อยกุ้งบ่าวแอเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องไปได้ค่ะได้
ออกทางนี้ได้ไหมเนี่ย